ทำเค้กไม่ปรึกษาใครเลยจ้า ดูว่าคือ ทำไปมั่วเลยนะ ทำแบบไม่บอกเราด้วยนะ
So sixty-one candle inside. Ti passer.
วันเกิดสามีค่ะ ทำเค้กเองทำเองกินเองนักเลงพอ ดูสิคะเนี่ย ไม่มีใครช่วยนะทำคนเดียวเลย อันนี้บราวนี่อ่ะบราวนี่ไหมคะ น่าจะบราวนี่นะคะ ไหนดูเนื้อเค้กหน่อยสิจ๊ะ โอ้ยพอได้อยู่ค่ะพอได้ค่ะทุกคน โอเคจูเลีย จูเลียแบบว่า one time little
Kan du ikke lide det i julen?
Jo jo.
เนื้อกัดกัดกัดไทยนี่ ดูเลยนะตัก <laughs> สำหรับออกัสค่ะได้แค่นี้พอค่ะ ตักก็ไม่เป็นนะคะทำแตกค่ะ ดูดิโอ้ได้ก้อนใหญ่แล้วกัด กัดได้ก้อนใหญ่อะ เนื้อฉ่ำอยู่นะเนื้อฉ่ำอยู่ อืมอร่อย อร่อยค่ะทุกคนไม่หวานมากนะคะอร่อยมาก
Så er med i julen.
อร่อยนะเนื้อเขานะ ไม่หวานมากอร่อยค่ะ ขอบขอบก็จะกรอบๆนะ มาตัดเค้กก้อนนี้กันจ้ะ ไม่ได้น่ากินเลยนะ
Jeg ved, hvad du skal have.
เอาแบบง่ายๆนะ
Altså,
Du skal have sådan en kageske.
ที่นี่ เค้กขายก็ไม่ได้น่ากินนะอุ้ยเนื้อเขาน่ากินอยู่นะทุกคนเห็นไหม
den ligger inde i køleskabet.
อันนี้ค่ะเนื้อข้างในนะคะ อ๋อการเอาชิ้นใหญ่เลย กินหมดไหม การบอกว่าไม่เหลือนะคะนี่ค่ะ เขาก็ทำโอเคอยู่นะ ไม่ต้องแพงด้วยค่ะ เดี๋ยวมากินเค้กก้อนที่สองกันจ้า
Det Queen mor så en great og
โอ้ ไอ้เนี่ยครีมเนี่ยไม่ชอบเลย
Man skal også lave en, lave en plan for
ก็ไม่ชอบไงมันเป็นแบบยังไงไม่รู้
Det kan du til det jule.
อร่อยค่ะอร่อย
Det er jo bare noget, du har hørt, ikke?
ชีวิตนี้สงสัยจะไม่ได้ซื้อเค้กแล้วค่ะ ไม่ใช่ทำให้กินนะ กันไม่ค่อยชอบกินอะไรพวกนี้อยู่แล้ว มันเหมือนมันเป็นรสส้มด้วยนะข้างในนะอร่อยอะ
กล้วย
กล้วย แต่ออกเปรี้ยวๆนะ วิปครีมไม่กินไงไม่ ชอบกิน
What is it? Banana.
No banana.
I think เออแอปเปิลซี
Ja, aprikos. Aprikos.
แอปเปิลกูส
Marmelade.
มะมะลามเติม
Aprikos.
มะมะแรง
Cream and aprikos marmelade.
เซมแอปเปิลซีนะ
Mm.
แอปเปิลซีนะ อร่อยแต่ไม่กินนะคะครีมมันชอบ ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นก่อนให้มันแบบแข็งๆอ่ะ ให้นี่มันแข็งๆอ่ะ
Yeah.
Ja.
หวงอะหวงของกิน ลูกตักเค้กเอาไปกินบ้านนะมองนะ ตลกจริงๆแล้วชอบแกล้งนะคะทุกคน ดูดิดูดิ
Ja, das. Du skal lidt påkage hinanden.
บอกเอาเอาสองอันเลยเหรอบอก
Jeg tror, det tror.
It's Julius Lunch.
มันแคนไปนะแคนโค้ดไหมเนี่ย แคนโค้ดเหรอ มันปิดไม่ได้แล้วนะ ปิดไม่ได้ ปิดเละเลยกระโดดนะนะ
Du skal bare to til.
Det har jeg også gjort.
แล้วก็มาถึงมื้อเย็นนะคะ นี่ค่ะ อาหารนะคะ ไม่รู้เมนูอะไรนะ
Så er jeg også
คิดว่าโอกัสต้อง กินอันนี้แน่เลยเพราะว่าเป็นปลานะคะ
første gang, jeg har fødselsdag lige.
Ja.
มีสองจานค่ะ เดี๋ยว
Nu er min tre.
อาหารฝรั่งนะ ดินเนอร์มื้อเย็นนะ คะทุกคน
Og du skal selv dig selv. <laughs>
โอกัสเลือก
No, no, no.
เลือกเลือกเลือกแล้ว
You?
You first.
โอกัสเลือกสิหนูอยากกินอันไหนหนูก็เลือก
Jeg går for en gang.
แต่จูเลียเขาไม่กินอยู่แล้วปลาเขาไม่กินอาหารไอ้นี่กัน มันเป็นปลาหรือมันเป็นไก่ไม่รู้นะ จูเลียโอ้ไข่เต็มที่เลยค่ะไข่ค่ะ อ้าวทำไมคุณไม่กินนะกัสกินอันไหน เราก็กินอันนี้ค่ะกิน ใช่ปลาใช่ไหม
อืมไม่รู้
เป็นปลาไหมลองกินดิมีอันนี้ด้วยมีไข่ด้วยเห็นไหม เหมือนไข่ปลาคาเวียร์เลยอ่ะ ดูติ๊กก็มี
This is pork,
pork
egg and uh, pork, pork, seafood, pork.
เนี่ยซีฟู้ด ปลาไง
Same tomorrow, yeah.
ปลาเขาจะเรียกซีฟู้ดนะทุกคน เอา โอ้ยขนมปัง
This is good, this is good, everything is good.
โอเค That's you you think good ปลาอร่อยไหมลองทานซีฟู้ด
Yeah, you skal try that.
เอาอันนี้ดีกว่ามาให้พอมี โอเค thank you same you ใช่ไหม not the same
No, like this.
ผักอันนี้ใส่มันจึงเลย
You can try this. It's strong. Not cheese, not cheese.
not cheese นะ
No, no. People.
อืม เหมือนขิง
Yeah. So much on this side. Clean the air.
เหมือนขิงไง
Yeah.
อร่อย เนาะขนมปังอ่ะมันมีประโยชน์นะ ต้องเลือกที่มันเป็นขนมปังไข่ไหมอ่ะ
You cannot like the place.
โรสแมรี่ไหมเนี่ยโรสแมรี่ปะเนี่ย
Mm.
ใช่เหรอ
Well, you cannot like the place.
Cannot like.
This is muscle.
สวัสดีจ้ะ น่าจบละ อืมนี่ก็อร่อยอยู่นะ กรอบหมู เป็นเหมือนหนังหมูนะมันนะคลิปคุณแม่น่าจะจบละ หนังหมูกรอบนะ อืม อ่ะลองชิมไหม อืม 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 อ๋ออันนี้มันจะไหวไหมเนี่ย อ่ะ ชอบป่ะ
Det
ก็พอกินได้ค่ะ
store.
เห็นหน้าตาน่ากินนะแต่ว่า
Ja, komm, der wieder warme.
แค่พอได้ <laughs> ไม่ชอบนะคะ
Nej,
เป็นเหมือนเค้กไอติมแต่ว่ามันไม่น่าจะใช่นะคะดูเนื้อสิคะเหมือนไอติมเลยค่ะ เมื่อเช้าก็ ลืมนะคะว่าเป็นวันเกิดสามีนะคะ ไม่ได้ happy birthday เลย เขาโทรมาสองรอบก็ยังจำจำไม่รู้นะคะจนผ่านไปรอบที่สามถึงรู้ว่าเป็นวันเกิดเขานะคะ
Your birthday.
อ่า Happy birthday to you Happy birthday to you วันเกิดที่ไม่มีของขวัญวันเกิดที่ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะวันเกิดก็ต้องเตรียมอะไรเองทุกอย่าง น่าสงสารสามีจริงๆเลย เอาดูดิดูดิดูดิดูสิความแข็งนะคะใส่ในช่องฟิตไว้นะ ที่นี่บ้านนี้อะไรก็ง่ายไปหมดนะ <laughs> ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ ทานอาหารก็ทานแบบง่ายๆนะ Are you happy your birthday? <laughs> Why you happy?
Cake.
เจ๊ เป็นวันเกิดที่ ภรรยาลืมนะคะ แต่ว่าเรากินไปแล้วไงวันวันเสาร์นะคะลูกสาวมา แต่วันเกิดที่แท้จริงคือวันนี้นะคะจริงๆภรรยาตอนเช้าก็ควรจะแบบว่าตื่นมา happy birthday เนาะแต่ว่าลืมค่ะ แล้วก็ ในเฟซนะเพื่อนๆก็มาอวยพรนะแต่ไม่มีภรรยาและลูก <laughs> เขาบอกเขาว่าเขาแจ้ง ภรรยาที่ดีค่ะภรรยาที่ดี ว่าจะออกไปซื้อดอกไม้เซอร์ไพรส์ก็ไม่มีดอกไม้อีกค่ะมันมีแต่มันบานไม่สวย ก็เลยไม่ได้อะไรทุกอย่าง มันแข็งนะก็เอามือช่วยแล้วก็มือก็เลอะเทอะไปหมด โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับการรับชมนะ บ๊ายบายค่ะ